วันนี้จะมาแนะนำที่พักติดทะเล อยู่ที่แสมสารสัตหีบชลบุรีนะครับ และกลางคืนยังสามารถตกหมึกหน้าที่พักได้แบบนี้อีกด้วย มีถ้าเป็นห้องเดียวแล้วก็บ้านเป็นหลังนะครับผมไปดูกันเลย ที่นี่มีชื่อว่าธิดาทิพย์โฮมสเตย์เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เบอร์นี้นะครับผม ราคาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 1,200 บาทจนไปถึง 9,500 บาทนะครับนี่ฮะดูเอานะครับราคาแบบนี้นะครับ ที่พักก็จะมีให้เลือกหลายแบบหลายขนาดนะครับ มีทั้งห้องเดียวห้องรวมบ้านเป็นหลังนะครับ ยังไงคุณก็ติดต่อสอบถามทางรีสอร์ทได้นะครับผม ในส่วนที่ผมเลือกพักในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านหลังนะครับ ในราคา 9,500 บาทนะครับ หลังสีชมพูแบบนี้นะครับ ภายในบ้านก็จะติดแอร์ให้ทั้งหลังเลยนะครับ เย็นฉ่ำเลยครับผม ภายในก็จะมีห้องเดียว 2 ห้อง และมีชั้นลอยปูที่นอนให้แบบเรียบร้อยครับผมพามาดูห้องแรกกันแบบเร็วๆ อาจจะรกนิดนึงนะครับภายในห้องก็จะมีแอร์ทีวีแต่ไม่มีห้องน้ำนะครับ และยังสามารถสั่งที่นอนเสริมมาได้นะครับ ในราคา 500 บาทนะครับผม ไปต่อกันห้องที่ 2 ครับ ยังมีคนนอนอยู่นะครับ ขออภัยนะครับผม ห้องนี้จะมีทีวีจอใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็แอร์นะครับผม ใครได้ห้องนี้ก็จะโชคดีหน่อยนะครับ เพราะว่าเขามีห้องน้ำให้ส่วนตัวนะครับผมไม่ต้องไปใช้รวมกับใครนะครับ ในส่วนด้านนอกก็จะทำเป็นชั้นลอยให้ 2 ชั้นนะครับ ก็เลือกเอาเลยครับ ด้านบนก็จะมี 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งนี้นอนได้ 2 คนนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนี้ก็จะนอนเรียงกันได้แบบหลาย ๆ คนเลยนะครับ ก็เลือกเอาตามความเหมาะสมเลยนะครับ และข้อดีของบ้านหลังนี้ก็คือเปิดออกไประเบียงจะยื่นออกไปกลางทะเลแบบนี้นะครับ ลมเย็นๆนั่งฟินๆได้เลยครับผม ช่วงเย็นๆก็ปาร์ตี้นั่งปิ้งย่างกันได้ตามสะดวกเลยนะครับ และช่วงกลางคืนคุณก็สามารถตกหมึกได้ที่ระเบียงหน้าห้องพักของคุณแบบนี้ได้เลยนะครับ